สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้มาไกลนะพี่น้อง วันนี้มาซื้อปลา100 กิโลครับพี่น้อง ขับรถมาไกลครับวันนี้มา100 กิโลครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับมาซื้อปลาพอดีครับมาดู M98 ครับ เป็นคลิปแรกของผมแล้วครับที่ได้ถ่ายรถคูโบต้ารุ่นใหม่นะพี่น้อง ตัวนี้เจ้าของรถว่า เฉพาะตัวรถนะครับ1.4 ล้านครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเจ้าของรถคันนี้บอกว่า ไม่เอาอุปกรณ์ครับ ราคาตกอยู่ที่1.4 ล้านครับ เป็นคลิปแรกนะพี่น้องที่ผมได้ถ่ายรถใหม่ครับ M9808 ครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับ ก็มาไกลพอสมควรครับมาซื้อปลาครับ100 กิโลครับ ระยะทางครับ พอดีเห็นครับข้างทางถนนพอดีครับ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ สำหรับ M9808 ครับตัวใหม่ล่าสุดครับ ผมก็อยากเก็บภาพบรรยากาศรถใหม่ๆอย่างนี้ให้ดูอยู่นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกครับ รถก็เพิ่งออกมาได้ โอ้สักสามเดือนมั้งครับ เดือนกุมภาครับเพิ่งซื้อมาครับรถคันนี้ โอ้โห1.3 ล้านไม่เอาอุปกรณ์ครับ โอ้ M9808 ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็น1,600นะครับ1,600ใบ26แล้วครับเป็นผานพวนครับ ถ้าเอาอุปกรณ์ผมว่าน่าจะแพงกว่านี้อยู่ครับ ตัวนี้ไม่เอาอุปกรณ์ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ได้ถ่ายรถใหญ่ๆอย่างนี้ให้ดูครับเป็นรถตัวใหม่ด้วยครับ ก็ความรู้ก็เป็นเครื่อง4สูบนะครับผมก็เพิ่งถ่ายเป็นคลิปแรกครับ เป็นเครื่อง4สูบ4สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้ ก็พอมีความรู้เล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าก็ ไม่เยอะนะครับ สีใบมีดก็ยังไม่ทันได้ออกอยู่นะครับยังติดอยู่ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่ารถก็ใหม่ครับ เป็นคลิปแรกครับที่ได้ถ่ายคูโบต้ารุ่นใหม่ๆให้ดูนะครับ แถวบ้านผมไม่มีเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆแกะกล่องแบบนี้ครับ ก็เลยไม่มีคลิปให้ดูครับแต่ว่าวันนี้มาไกลครับเลยมีคลิปให้ดูครับ สำหรับคูโบต้าใหม่ๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ M9808 ครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นคลิปแรกเลยครับจัดให้ดูครับ เขาว่าน้ำหนัก3 ตันขึ้นนะครับรุ่นนี้ แต่ว่าที่ผมยืนดูก็โอ้ใหญ่พอสมควรนะครับ เปรียบเทียบใส่กับ 640ของเสียมืดก็โอ้สูสีกันนะครับ ความใหญ่นะครับสูสีกันเลย ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับก็ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แถวเขตนี้ก็ ไอเขตศรีธาตุนี่กาฬสินธุ์นี่แถวเขตนี้ก็ เป็นพวกปลูกมันเยอะนะครับแถวเขตนี้ครับ ก็เลยมีรถใหม่ๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเกษตรกรครับ แต่ว่าบ้านผมก็ไม่มีเลยนะครับรุ่นใหม่ๆอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เพราะว่ายังไม่มีคนซื้อครับก็เลยไม่ได้มาถ่ายครับ วันนี้มาไกลครับเลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับ อัตราการกินน้ำมันผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ทันได้สอบถามท่านพ่อดูครับ แต่ว่าตามที่ผมดูใน YouTube ก็วันละพันนิดๆแหละครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็ยังไม่ทันได้สอบถามดูครับว่าหมดน้ำมันวันละเท่าไหร่ครับ ใหญ่ดีนะครับ ดูใกล้ๆยิ่งใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆครับ รุ่นนี้ครับ นั่นแหละครับรถผมก็จอดไว้ข้างทางแล้วครับ มาซื้อปลาไปด้วยครับแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ ทำงานข้างถนนพอดีครับ ก็เลยเก็บ ภาพบรรยากาศให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วครับ โอ้รถใหม่ๆทำอะไรก็ดีหมดแล้วครับ แต่ว่าผานก็เป็นผานเก่านะครับแต่ว่าก็รถก็เป็นรถใหม่ครับ โอ้ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ผมเห็นในคลิปชั่วโมงละ800ถึงเรียกได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับรถครับ ชั่วโมงละ800คนจ้างก็กล้าจ้างนะเพราะว่ารถมันก็ใหญ่นะครับ ตามที่ผมดูนะครับ ใหญ่สูสีกันกับ640ของเสียมืดเลยนะครับคันนี้ ตามที่ยืนดูนะครับ ใหญ่พอสมควรครับ M9808 ครับ แถวเขตนี้ก็ ถือว่าเป็นดินทรายนะครับ ดูดีครับรอยไถมาแล้ว ก็ผมก็ มาซื้อปลาตลอดแล้วครับ บางครั้งผมก็ได้จอดถ่ายนะบางครั้งก็ไม่ได้จอดถ่ายครับ แต่ว่าวันนี้ก็จอดถ่ายให้ดูครับเพราะว่า สะดุดตาพอดีครับกับ M9808 นะครับ เพราะว่าก็ไม่มีคลิปรถใหม่ๆอย่างนี้ให้ดูหรอกครับ เป็นเครื่อง4สูบนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่น้อง เป็นเครื่อง4สูบใหญ่ๆแบบนี้ครับเพราะว่า น้ำหนักมันดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็บ้านผมก็มีแต่คูโบต้าเล็กแหละครับ ไม่มีคูโบต้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มีแต่พวก 95 85 ตัวเก่าแล้วครับ ตัวใหม่รุ่น 57 พวก 88 พวก 98 แบบนี้ไม่มีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เป็นรถใหม่ๆอย่างนี้ให้ดูครับ ตามที่ผมได้สัมผัสนะครับยืนดูก็ โอ้เป็นรถค่อนข้างใหญ่นะพี่น้อง สำหรับงานไร่นะครับงานนานี่น่าจะไม่ไหวนะครับ งานไร่นี่น่าจะตอบโจทย์ดีครับ งานไร่นี่น่าจะใช้ได้เลยครับ สำหรับรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ยางหลังก็น่าจะเป็นขอบ30แล้วครับ ยางหน้าหน้าก็เป็นขอบ24แล้วครับตามที่ยืนดูครับ คลิปนี้ก็จะ ยาวๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ได้ถ่ายเป็นคลิปแรกครับ และ น่าจะเป็นคลิปเดียวแล้วครับเพราะว่าบ้านผมไม่มีให้เห็นนะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียวแล้วครับ ที่ได้ถ่ายรถใหม่ๆอย่างนี้ครับ จัดให้พี่น้องได้ดูครับ กับหน้างานจริงๆครับโรงงานจริงๆเลยครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ทันได้ถามเจ้าของรถว่าใช้ดีไหมครับ รุ่นนี้ก็ แต่ว่าถ้าเป็นคูโบต้านี่น่าจะตอบโจทย์ดีนะครับ สำหรับ ท่านไหนที่เป็น FC อยู่แล้วครับ น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วครับว่ารถไถคูโบต้าก็ทนเหมือนกันครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ